สวัสดีครับ พบกับครูสุวัฒน์นะครับ นานๆเจอกันทีนะครับ <laughs> ไม่ค่อยได้คุยอะไรมากนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้ ใกล้จะปีใหม่ละนะครับ อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาดูข่าวจากแบนเนอร์ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อนนะครับ ลองมาดูว่ามีข่าวอะไรบ้างไหมนะครับ อันนี้เกี่ยวกับ carbon footprint นะครับ นี่เป็น Green Industry นะครับ ก็คือเป็นอุตสาหกรรมสีเขียวนะครับ งานพิมพ์ <laughs> งานพิมพ์หวยเป็น Green Industry นะครับ รับสมัครผู้แทนฝ่ายภาคประชาชนนะครับ เข้าไปช่วยหมุนหวยนะครับ <coughs> คงได้เงินดีนะครับ คงหาคนไปร่วมเป็นสักขีพยานไปอะไรเงี้ยนะครับ หลักเกณฑ์การพิจารณาการออกสลากการกุศลนะครับ ก็มีหน่วยงานหลายหลายหน่วยงานที่อยากจะได้เงิน โดยผ่านการทำสลากการกุศลนะครับ ก็มีกฎเกณฑ์ไว้นะครับ ก็น่าจะเป็นหน่วยงานที่ผมผมเคยจำได้ อาจจะพวกสร้างโรงพยาบาลอะไรแบบนี้นะครับ ที่ใหญ่ๆนะครับ ก็เป็นแนวทางหนึ่งในการหารายได้เข้าไปสร้างนะครับ <coughs> แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ ไม่ค่อยเห็นเรื่องการเอาเงินจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไปใช้ในในลักษณะนั้นนะครับ เป็นเป็นสลากสลากการกุศล สลากการกุศลกับสลากกินแบ่งนี่อืมเงินผมเท่าที่ผมจำได้เนี่ยไอราคาราคาเท่ากันนะครับ แต่ผู้ค้าเนี่ยผู้ค้าเนี่ยจะได้จะได้ส่วนแบ่งไม่เท่ากันนะครับ เท่าที่ผมจำได้นะ <laughs> ลองไปดูเอานะครับ ถ้าใครสนใจ ส่วนข่าวอย่างอื่นๆที่งานประชาสัมพันธ์นะครับ ดูแล้วก็เกี่ยวกับการค้าสลากทั้งนั้นนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ดูดูแล้วยังดูดูแล้วไม่มีข่าวอะไรใหม่นะครับช่วงนี้เป็นการทำงานของคณะกรรมการชุดใหม่นะครับ <coughs> การทำงานของคณะกรรมการชุดใหม่แล้วนะครับ ก็ลองพิจารณาดูว่า มันจะวนเข้ามาเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ <laughs> หลายๆคน คงมองออกว่าตอนนี้ ตอนนี้สิ่งที่ อะไรล่ะเป็นข่าวอยู่จังเลยนะจำได้ไหมครับสจดำแล้วก็สมรักคำสิงห์นะสมรักคำสิงห์นี่นานแล้วนะครับ ยังยืดยาวมาอยู่นะครับเกี่ยวมันมาข่าวพวกนี้มา มา มากับหวยแพงนะครับหวยแพงนี้จะมีผู้ ผู้เล่นหน้าใหม่ที่เข้ามาพยายามที่จะเข้ามารวบรวมสลากนะครับรวบรวมสลาก และอย่าง ผู้ค้ารายผู้ค้า รายย่อยอย่างพวกเราก็จะโดนกดนะครับจะโดนกดไว้ตลอดว่าเอ้ยห้ามนะห้ามนะห้ามเอาไปรวมนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ ผมมองมองดูนะครับ ผู้เอ่อตัวแทนเอ่อผู้เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ ผู้ เล่นหน้าใหม่ที่เข้ามาที่เข้ามาจัดการเรื่องตลาด ตลาดเอ่อการค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่าที่เห็นนะครับ ก็เอ่อเช่น อะไรอ่ะ หวยออนไลน์ใช่ไหมครับมังกรฟ้า กองสลาก ดอทคอม อะไรเงี้ย ส่วน อื่นๆก็ไม่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับไม่มีไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะน่าจะมีอีกนะแต่แต่แต่ที่ดังๆอยู่ตอนนี้ก็มี สองเจ้านี้นะครับ <coughs> ที่ทำที่ทำสลากออนไลน์อยู่นะครับ แต่ว่า บน บนความดังเนี่ยบนความดังของทั้ง ทุกคนเนี่ยนะครับของผู้เล่นหน้าใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเขาก็ต้องการอย่างน้อยสุดก็ต้องการ ต้องการอะไรล่ะต้องการ สินค้าก็คือสลากนะครับก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่เอง ซึ่ง ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของสำนักงานสลากนะครับเคยออกข่าวว่า มีห้าเล่ม เท่าที่ผมฟังอยู่เนี่ยนะครับมันมีห้าเล่มก็คือคนที่ คนที่ซื้อจองนะครับแล้วก็เป็นหวยโควต้าที่ไปรับที่ศาลากลางนะครับแล้วก็ยี่สิบห้าเล่มก็เป็น จี แอล โอ Official Seller นะครับ ซึ่ง นอกจากจำนวนนี้ นอกจากสองหรือยี่สิบห้าแล้วเนี่ยผมไม่ผมไม่ไม่เห็นข่าวที่ไหนอีกนะครับมีแต่ข่าว มีแต่ข่าวอะไรล่ะซุบซิบ มีแต่ข่าวซุบซิบข่าวนินทานะครับว่าเออ เออสำนักงานสลากเขา เขาอะไรล่ะเขาเอาไปให้ตรงโน้นตรงนี้นะครับ ตรงโน้นตรงนี้ก็คือพวกรายใหญ่นี่แหละนะครับ พวกรายใหญ่นี่แหละนะครับก็เอาเอาไปให้นะครับก็เป็นพวกเดียวกันอะไรเงี้ยผมฟังแล้วผมก็ไม่สบายใจนะ <laughs> เพราะว่าผมคิดว่ายังไงยังไงก็ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับเดาว่า <laughs> ผมชอบผมชอบเดาแบบนี้นะครับเดาว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ ก็เลยคิดว่าอืมทำทำไมนะทำไมสลากจึงยังแพงอยู่นะครับ ปัจจุบันเนี้ยแปดสิบบาทนะไม่ต้องหาเลยนะครับไม่มีไม่มี ไม่มีที่ไหน มองเห็นเลยนะครับมีแต่ข่าวว่าไม่หาไม่ได้หาไม่ได้ทั้งนั้นนะครับ หวยอย่างน้อยที่สุดในร้อยบาทนะครับใบละร้อยแน่นอนลองเดินเข้าไปในใน หน้าห้างข้างห้างอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ไหนก็แล้วแต่ที่รวมๆกันอยู่เนี่ย ต่ำสุดคือใบละร้อยนะครับร้อยยี่สิบร้อยสามสิบนะครับเลขยิ่งถามหาเลขยิ่งสวยยิ่งแพงนะครับ ยิ่งรวมกันได้ยิ่งแพงนะครับ สำหรับคนที่ สำหรับคนที่อะไรล่ะอย่างผมอย่างผมอย่างพวกเราเนี่ยนะอย่างพวกเพื่อนๆที่ค้าสลากห้าเล่มเนี่ยนะครับ มันไม่มีโอกาสที่จะ ไปทำอย่างนั้นได้ใช่ไหมครับมันมีโอกาสที่จะไปปั่นให้มัน ขึ้นไปแพงอย่างนั้นได้นะครับมีแต่คนเล่นหน้าใหม่ซึ่งเขาไม่ต้องลงมีมีเงินอย่างเดียวเข้ามานะ <laughs> ไม่ต้องลง ไม่ต้องลงทะเบียนด้วยใช่ไหม <laughs> นะครับเข้ามาก็มา เอาเงินมาทุ่มตลาดดึงไปแล้วก็ไปปั่นราคากันนะครับ เอ่อ ตั้งแต่ข่าวเรื่องที่ฆ่ากันยกครอบครัวมาแล้วนะครับก็ ฟังข่าวด้วยความไม่สบายใจ นะครับ หลายๆคนเพื่อนๆหลายๆคนก็คงเป็นเหมือนผมนะครับว่าโอ้ มันไม่น่าเลยนะครับ อย่างอย่างพวกเราเนี่ยอย่างพวกเรานะมีนะมี หน้าที่อยู่อย่างหนึ่งซึ่งสามารถจะทำไม่ให้สิ่งเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ก็คือ เอ่อไม่ไม่ขายต่อนะครับไม่ขายต่อไม่ขายต่อแปลว่าไม่ขายเอาไปเพื่อให้เอาไปรวมนะครับ ผมคิดว่าหน้าที่คนเล็กๆอย่างพวกเรานะครับถ้าเกิดว่า เอ่อไม่เห็น อะไรล่ะไม่ไม่อยากให้มันแพงมากก็อย่าไปอย่าไปขายต่อให้คนโน้นคนนี้นะครับขายเดี่ยวนะครับแต่บนการขายเดี่ยวเนี่ยขายเดี่ยวกระจายให้ผู้ ผู้อะไรล่ะผู้ซื้อเอาไปตรวจเนี่ยนะครับ ก็ต้องดูด้วยว่า กำลังขายกำลังขายอยู่ก็บอกเอาเอาร้อยใบเอาห้าสิบใบนะครับอย่างอย่างนี้เราก็มา โดนเอาไปขายต่อเหมือนกันนะครับผมเจอมาแล้ว ก็เลยคิดว่าอ๋อมันก็ลำบากจังเลยนะครับ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ใช่ไหมทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆนักค้าด้วยกันก็น่าจะ มองออกอยู่แล้วว่าจุดจริงๆแล้วจุดจริงแล้วมันอยู่ที่ ผู้เล่น ผู้เล่น เข้ามาแล้วทำให้ตลาดมันบิดไปนะครับตลาดบิดไป เหตุผลก็คือปริมาณของสินค้ามันมีไม่พอกับความต้องการนะครับ เราอย่าไปพูดเลยว่าความต้องการมันเป็นความต้องการจริงหรือความต้องการเทียมนะครับมันอย่าไปสนใจนะครับถ้าเป็นความต้องการของตลาดแล้วผมมองว่า คณะกรรมการสำนักงานสลากนะควรจะต้องพิจารณานะครับ หวยแพงไม่ต้องมาแก้อย่างอื่นนะครับ ไม่ต้องมาแก้อย่างอื่นเลยนะครับ ถ้ามันแพงก็ มีวิธีเดียวครับที่จะทำได้ก็คือ เอาสินค้าออกมานะครับสินค้าออกมาปัจจุบันนี้มีการพิมพ์สลากอยู่ที่ร้อย ร้อยล้านใบนะครับร้อยล้านใบ ร้อยล้านใบแต่ความจริงแล้วก็มากกว่าคนคนไทยซื้อคนละใบแล้วใช่ไหมครับเพราะคนไทยอยู่มีอยู่ประมาณเจ็ดสิบล้านคนนะนี่คิดมากสุดแล้วนะคิดที่มึงท้องเมื่อคืนด้วยนะครับ <laughs> นะให้เจ็ดสิบล้านนะครับก็ยังเกินไปอีกสามสิบล้าน นะครับ เกินไปอีกสามสิบล้านนะครับเพราะฉะนั้นคนไทยทุกคนนะซื้อหวยเฉลี่ยเอ่อ หนึ่งจุดสาม ใบต่อ <laughs> ต่องวดอยู่แล้วใช่ไหมครับต่องวดอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้นะครับในเมื่อมันเป็นอย่างนี้เอ่อผมว่า น่าจะพิจารณาเพิ่ม เพิ่มเอ่อ เพิ่มอะไรล่ะเพิ่มสินค้าเข้าไปในตลาดนะครับเพิ่มปริมาณการพิมพ์ออกมานะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ สำนักงานสลากมีความสามารถในการพิมพ์อยู่ถึงสองร้อยล้านนะครับสองร้อยล้าน ใบ สองร้อยล้านฉบับต่อ ต่องวดอยู่แล้วนะครับทำได้อยู่แล้วนะครับ สองร้อยล้านก็คือแสดงว่าความสามารถปัจจุบันที่พิมพ์ออกมานะพิมพ์ทำงานเพียงครึ่งเดียวของอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์แล้วก็ วัสดุอุปกรณ์แล้วก็ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับบุคลากรด้วยนะครับทำงานเพียงครึ่งเดียวของความสามารถของ ของสิ่งที่เป็นอยู่นะครับ มองดูอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราเราเพิ่มปริมาณเพิ่มขึ้นล่ะครับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปพูดว่าเขาก็รวมกันไปหมดนะครับใครมีจะมีเงินเยอะก็ ถ้าคิดว่าทำได้ก็ทำไปนะครับถ้าเกิดว่าซื้อแล้ว มันมันน่าจะถึงจุดจุดหนึ่งซึ่ง ซึ่งอะไรล่ะซึ่ง รวมไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะที่ไหนก็มีขาย นะครับหรือว่า รวมไปยิ่งแพงมากคนก็ไม่ซื้อสมมุตินะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อมันหาซื้อได้ง่ายหาซื้อได้ง่ายปริมาณมีมากพอ นะครับ ราคามันน่าจะลงนะครับราคามันน่าจะลง ผมมันผมมาคุยด้วยวันนี้เพื่อ เอ่อส่งความคิดเห็นของผมคนเดียวนะครับของผมคนเดียวถ้ามีของเพื่อนๆเอ่อ มีความเห็นเหมือนผมว่าเออจริงอาจารย์พูดจริงอาจารย์พูดถูกก็ลองใส่ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ผมว่าน่าจะเพิ่มปริมาณการ ซื้อได้แล้วนะครับนะเพิ่มปริมาณการซื้อการจองนะครับ พวกโควต้าด้วยนะครับทั้งหลายแหล่ด้วยนะครับ ให้ มากกว่า คนละห้าเล่มคนละห้าเล่มนะครับ ได้แล้วนะครับ ซึ่งตามระบบเนี่ย ของเดิมจำได้ไหมครับ เราสามารถที่จะเพิ่ม ใส่จำนวนใส่จำนวนได้นะครับใส่จำนวนได้จะเอาห้าเล่มสิบเล่มยี่สิบเล่มสิบห้าเล่มใส่จำนวนลงไปได้นะครับ ก็จะจำผมจำระบบได้ว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนแค่เปลี่ยนจำนวนได้เพราะฉะนั้นกองสลากไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรล่ะไม่ต้อง เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยแค่เปลี่ยนแปลง ปริมาณการซื้อ การสั่งซื้อได้เท่านี้เองนะครับ ตลาดก็ มันก็จะเริ่มพิจารณาตัวมันเองว่า มีความสามารถในการขายเท่าไหร่นะครับมีความต้องการเท่าไหร่เขารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะเขาเจอหน้าเสืออยู่ใช่ไหมครับ เขาเจอหน้าเสืออยู่ตรงนั้นแล้วเพราะฉะนั้นเขารู้อยู่แล้วว่า เอ่อห้าห้าเล่มที่ให้มามันไม่พอเขาต้องขายเท่านี้เล่มสมมุตินะครับเขาก็ จัดการบริหารตัวเขาเองนะครับเขาก็สั่งเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เพิ่มปริมาณการพิมพ์เข้ามาอีกเนี่ยนะครับ วัสดุอุปกรณ์ซึ่งพร้อมอยู่แล้วก็สามารถทำได้โดยไม่ยากนะครับระบบต่างๆซึ่งเปิด พร้อมอยู่พร้อมอยู่แล้วนะครับเพิ่มใส่เข้ามานะ เปลี่ยนจากห้าเล่มเป็นสิบเล่ม นะครับก็ได้อีกตั้งเยอะนะครับได้อีกตั้งเยอะ ผลประโยชน์ก็ ผลประโยชน์ก็เข้ารัฐแน่นอนนะครับผลประโยชน์ก็เข้ารัฐแน่นอนไม่ต้องไปมองว่าโอ้อย่างนั้นคนก็เล่นกันเยอะมันเล่นกันเยอะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเล่นกันชนิดไม่เข้าเงินไม่เข้ารัฐบาลไม่ไม่เข้ารัฐด้วยนะครับไม่แบ่งรัฐบาลด้วยนะครับเพราะว่า ราคาที่แพงขึ้นนะมันแพงขึ้นมาเยอะนะครับ มันแพงขึ้นไปเยอะแต่ว่ามันไม่ได้เข้าเข้าระบบเลยนะครับขอให้นึกถึงด้านพวกนี้ด้วยนะครับ ลอง ลองพิจารณาปรับระบบดูนะครับวันนี้ผมมาคุยเรื่อง ทำยังไงจึงจะ ให้สลาก มีราคาอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับหรือว่าให้มันราคามันลดลงนะครับให้ปริมาณสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ขายมีมากพอกับความต้องการของตลาดนะครับก็ผมมาเสนอให้เพิ่มปริมาณ การพิมพ์ให้มากขึ้นตามความต้องการของตลาดที่มีการสั่งเข้ามานะครับ ที่มีการสั่งเข้ามาได้ผ่านระบบเดิมนี่แหละนะครับขอแค่เปลี่ยนจำนวนการสั่งซื้อได้เท่านั้นเองนะครับ ผู้เล่นที่เข้ามาทำให้ตลาดบิดเบี้ยวไปก็ก็ก็ต้องคิดแล้วคิดอีกเหมือนกันนะครับคิดแล้วคิดอีกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ผมฝากความคิดเห็นไว้ แค่นี้นะครับเกี่ยวกับสลากกินแบ่งรัฐบาลว่าทำยังไงมันจึงจะอยู่ที่แปดสิบบาทได้นะครับมีแต่คนพูดดูถูกว่า ไม่มีทางไม่มีทางที่จะเป็นแปดสิบบาทได้นะครับ ก็อยู่ที่คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วครับว่าจะพิจารณา ในการแก้ปัญหาอย่างไรนะครับอย่าไป อย่าไปเดินวน <laughs> อย่าไปเดินวนอย่าไปฟังเยอะ <laughs> นะครับอย่าไปเดินวนหาตรงโน้นหาตรงนี้อยู่นะครับซึ่งความจริงแล้ว รู้อยู่ว่า มันมี demand มันก็ต้องหา supply เท่านั้นเองนะครับ ถ้าถ้า supply ไม่มี demand มันเยอะก็ ไม่ได้มามันก็ต้องเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเอาราคามาล่อนะครับเพราะฉะนั้นนะ เอาราคามาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันก็ทำให้ของราคาแพงนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดปริมาณมีมากพอแล้วผู้เล่นหน้าแปลกๆซึ่งไม่ใช่ อยู่ในระบบเขาเขาคงไม่ไม่เข้ามาซึ่ง ไม่รู้จะเข้ามาทำไมนะครับไม่รู้จะเข้ามาทำไม เหมือนเหมือนกับพวกเราซึ่งเป็นนักค้าสลากเนี่ยก็คงไม่ไป ไม่ไปเล่น อะไรล่ะราคาข้าว <laughs> เพราะมาอยู่ในคนละวง <laughs> นะครับวันนี้มาคุยด้วยนะครับมาเสนอแนะความคิดเห็นว่า สลากกินแบ่งรัฐบาลทำอย่างไรจึงจะ มีมากพอและทำให้ มีราคาซึ่ง เอ่อเหมาะสมนะครับอยู่ที่ใบละแปดสิบบาทตาม ตามหน้าปกนะครับก็มาเสนอความคิดเห็นครับ โอเควันนี้คงคุยด้วยเท่านี้นะครับคุยด้วย ในช่วง ฤดูหนาวกำลังเริ่มเข้ามานะครับยังไงยังไง ก็ ขอให้รักษาสุขภาพนะครับ รักษาสุขภาพ ระวังเรื่อง อากาศด้วยนะครับระวังเรื่องการค้าระวังเรื่อง โควิดด้วยนะครับรักษาสุขภาพรักษาระยะระยะห่างให้ดีๆนะครับ โอเคนะครับวันนี้คงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะครับ เพื่อนๆครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับบอกด้วยว่ามีการทำ YouTube โดยผมอาจารย์สุวัฒน์นะครับ <laughs> วันนี้มาคุยเรื่องสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับใน ในแง่มุมที่ว่าทำอย่างไร สลากจึงจึงมีราคาอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับผม วันนี้ผมมาพูดเพื่อเสนอให้เพิ่มปริมาณการพิมพ์และก็เพิ่มปริมาณการสั่งซื้อได้นะครับ ขอ ให้เพื่อนๆที่ มีความคิดเห็นยังไงลองใส่ไว้ข้างล่างนะครับใส่ไว้ข้างล่างตรงคอมเมนต์ก็ได้นะครับ หลายๆคนเข้ามาก็ ผมผมว่าใส่ไว้ที่คอมเมนต์มีความเห็นยังไงเห็นเหมือนผมเห็นไม่เหมือนผมยังไงยังไงก็ใส่ไว้ข้างที่คอมเมนต์ได้นะครับ ก็คาดหวังว่าสักวันหนึ่ง คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลคงเข้ามาดู นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กด Subscribe บ๊ายบายครับ please.